แวว มาแล้ว แหม นั่งรอไปได้ รถกรุงเทพคืนนี้เดี๋ยวเพื่อนแล้วมันติดติดฉันก็เบื่อเบื่อเนาะวันหลังวันนั้นไปที่สุรินทร์สิอ่า ไปหาอีแจ๊คนี่ไงเออแล้วก็ไปดูขี่ช้างเอาไหมขี่ช้างรอบรอบสุรินทร์ ไม่ขำเหรอขำจะตาย แล้วนี่อะไรกินเลยน้ำส้มไม่กินอย่างอื่นเหรอเอาป่ะ เอาเหรอ เอาไม่ต้องพี่เอานี่เลยข้าวผัดปลาสลิดนะคะแล้วก็ขอน้ำจิ้มคอหมูย่างด้วยนะคะแล้วน้ำเปล่า เร็วนะจ๊ะรีบหิวรีบมาด้วย
มาแล้วเว้ยรอนานปะวะ
นี่เล่าอะไรให้ฟัง
สั่งนะ
ฉันเลิกไอ้ขวัญแล้ว ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้ขอบอกคราวนี้เลิกจริงๆไม่มีทางเหมือนเดิม
ขอเหมือนเดิมที่หนึ่ง
ผู้ชายเลยแก แต่มีด้วย ขี้ ขี้แกพี่ก็เห็นแม่งขี้เมา
เอาไฮเนเก้นด้วยขวดหนึ่ง
มาหาฉันที่ไรตัวนี่เหม็นเดินคอห้อยเสียนั่นแหละขี้แต่ยิ่งกว่านั้นนะแก
มีตัวนึงเว้ย
ยิ่งกว่าความขี้เมานะ มันขี้เหนียวแก ขอลองผู้ชายขี้เหนียวผู้ชายเสียงเพลงไงแก
อะไรนะ จะให้กูเลี้ยงเหรอ
เอะอะอะไรก็อเมริกันแชร์อเมริกันแชร์เพอเพอหลังๆแชร์ทีเดียวแล้วกัน มันจะมีท่าประจำทำให้ดู นะ มันนะจะเอามือนะถูท้ายทอยอย่างนี้ เอียงหัวไปทางซ้ายเล็กน้อย แล้วมันก็จะพูดว่า คุณลืมเอากระเป๋าตังค์มาว่ะ
ลืมเอากระเป๋าตังค์มาว่ะ มึงเลี้ยงกูแล้วกัน
ดูดิความทุเรศของผู้ชายคนนี้
เมื่อเช้าเออกูลืมจริงอ่ะ
น่าใหญ่ใหญ่แค่ไหนแก
ไม่มีตังค์เลย
ใครทนได้ทนไปฉันไม่ทนเว้ยคนอย่างฉันเว้ยวางเนาะ คนอย่างฉันนะรับรองไม่มีทางทนผู้ชายคนนี้
กูเลิกกับเรียมแล้วว่ะ
เลิกกับมันชีวิตฉันมีแต่ความสนุกสบาย
กูโอเคนะเว้ย เพราะกูทนมันมานานมากแล้วอ่ะ มึงคิดดูอย่างคราวที่แล้วกูเซ็งชิบหายเลย
อืมไม่คิดถึงข้อไหนวะ
กูนัดมันเซ็นเตอร์พอยต์เว้ยมึงรู้ว่ากี่โมง
อ๋อสาม
บ่ายสามแล้วมันมากี่โมงรู้ไหม
นี่โอ๊ะ หกหมด
แม่ง late ไปสามชั่วโมงเลยนะเว้ย
สู้มัน
แล้วมันยังแต่งตัวแบบว่าชูวับชูแวบอีกอ่ะ
โอ้ยมันก็แกอ่ะ
ให้กูทำยังไงอ่ะถึงบอกว่าเจอผู้ชาย
แกจะร้องกระเป๋าอ่ะ
แม่งก้มทันทีเลยเว้ยแบบว่า ผมว่าจะโชว์นมมาก
โอ้ย
ซึ่งกูยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ร้องกระเป๋าจังเลยอ่ะ
แล้วบอกว่าเดินไป ไปไหนไม่รู้เจอผู้ชายแม่งส่งสายตาทันที
เซ็ง
วิ่งวิ่ง แล้วกูอ่ะ กูอยู่ข้างๆมันนะเว้ย พูดได้คำเดียว แม่งเป็นผู้หญิงที่หน้าด้าน
อยู่ปั๊มนะ
แม่งกักผู้ชายมันกี่คนเนี่ย เดี๋ยวกูไล่ให้มึงฟังเลยก็ได้
ดิ้นข้อไหนนะ ข้อสามใช่ไหม แม่งมันขี้เอา วันวันออกจากบ้านแม่งติดหญิงไม่รู้กี่คนละกี่คน
มันไม่ติดวะ
จะไล่ให้ฟัง น้องยุ้ย
ไอ้เจ๋ง
อีเม
ยศ
อีอนง
ไอ้เน
อีไก่
วรายุทธ
อีนก
ไอ้ชัดชัยนี่
แรกแรกทั้งนั้นพวกนี้
ตัวดีเลย วันนั้นเลยเว้ยวันนั้น
เดี๋ยว
กูแอบตามไป
นี่เองนี่เอง
เสียดายแม่งคงรู้ตัวก่อนอ่ะไม่งั้นนะกูคาหนังคาเขาแน่ๆ
ข้าวผัดปลาสลิดกับน้ำจิ้มคอหมูย่างค่ะ
เจ๊มาช้ามากนะครับรู้ตัวแล้วครับ
ขอโทษค่ะ อะไร แค่นี้เหรอน้อยไป มันยังมีอีก แม่งขี้โม้ ล่าสุดเลย ให้เจ้าประคุณทูลหัวเธอบอกเธอจะเลิกเหล้าให้ฉันนะเธอจะเลิกบุหรี่ให้ฉันนะฮะเธอจะเลิกนารีให้ฉันนะฮะโอ้โหแม่เจ้าเธอจะเลิกทั้งสามอย่าง <laughs> หุย
ร้านนี้อร่อยมากเลยเว้ย เป็นร้านโปรดของเรียมเลยอ่ะ
ยังไง ก็เลิกไม่ได้สักอย่างอ๋อเลิกได้ทุกอย่าง เลิกผ้า ไม่หมด ยังมีอีก แม่ง ขี้ลืม
เรียมสั่งไอ้นี่ประจำเลยด้วย แต่เสียอย่างเดียวพอกินหมดทีไรแม่งจะแบบว่าดูดิ มาเลยแบบว่า พูดเข้าไปเลย กูอ่ะรำคาญชิบหาย
ฉันชอบกินอะไร มันก็คงจะจำได้
กูไม่บอกหรอกแต่กูรำคาญจริงเว้ย
มาทีไรมันก็ไม่เคยมา
เป็นมึงรำคาญไหม
ที่สำคัญ โทรมามันก็ไม่เคยโทรมาหา และที่ทนไม่ได้ที่สุด
เออ
มันลืมวันเกิดฉัน
ล่าสุดเว้ยคืนนั้นทะเลาะกันเรื่องวันเกิดก็
ก็ยังไง
ก็อาทิตย์หน้าวันเกิดไง
ก็อาทิตย์หน้าวันเกิดฉันใช่ไหมฉันก็เลยถามมันว่า ที่รักขาอาทิตย์หน้าวันอะไรคะ
ไม่รู้แม่งเป็นห่าอะไร เพื่อนบอกว่าของกระจายหมดเลยอ่ะ
รู้ไหม รู้ไหมว่ามันตอบว่ายังไง
ทำไมเหรอก็กูแกล้งหลอกมันอะว่าจำวันเกิดมันไม่ได้
ที่ดูแทน
ก็จะให้มันเซอร์ไพรส์อ่ะ
แม่งตอบอ้าวก็ที่หน้าวันมันอยู่อย่าง
บอกมันว่าเป็นวันบอลแมนยูแข่ง
คิดดูดิ จะคิดดู
ตอนนั้นแหละแม่งบอกว่าตูม ชิบหายหมด
นี่ใครจะไปทนไหววะ
ใครมันจะไปทนไหววะ อารมณ์เลย
ไม่กินแล้วกินอะไรอีกบ้างรอได้ งั้นไปที่อื่นแล้วกันเช็คบิลเลยแล้วกัน น้อง น้องเช็คบิลด้วยน้องน้อง
เรียมเหลือทนแล้วนั้น คว ญของเรียมหวนคิดผิดแล้วคมคืนฝืนใจเจียมเคยลมเลียมเลียบฝั่งมาแต่หลังยังจำ คำที่ขวัญเคยพรอดเคยพรำ ทวนทุกคำยังเรียกยังร่ำเราร้องก้องอยู่ แววแววเจ้า ว่าขวัญชูเจ้ายังคอย